สวัสดีค่ะ รายการ Thailand I love you ในวันนี้นะคะ วันนี้แน่นอนค่ะว่าคุยกันถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งภาพกว้างด้วยค่ะนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเราเองนะคะ เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เครื่องยนต์ที่จะช่วยในด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างดีก็คือเครื่องยนต์ของการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ซึ่งอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่เรียกว่าสามารถมีมนต์เสน่ห์นะคะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นชาวต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจของเชียงใหม่ของประเทศไทยนั้นดีขึ้นต่อๆไปอีกนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะนะคะเราก็มาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะนะคะกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านผู้ว่านิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ สวัสดีครับ นิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ก็ผ่านปีใหม่มานะคะ ช่วงปีใหม่เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเชียงใหม่อะค่ะ
ต้องต้องบอกว่าเชียงใหม่กลับมาแล้ว กลับมาแล้วเราเอาอะไรมากลับ ถ้าจะบอกว่าเชียงใหม่ในยุคที่บูมที่สุด คือปี หกสอง คือปีก่อนโควิด
ค่ะ
เป็นยุคที่การท่องเที่ยวเฟื่องฟูที่สุด ทำรายได้มากที่สุด ก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน
อืมค่ะ
รายได้ก็แสนกว่าล้านนะครับ ก็เฉลี่ยเดือนละหมื่นล้านต่อปีต่อเดือนนะครับ นั่นนั่นคือเชียงใหม่เมื่อปี หกสอง แล้วเราก็เงียบไป
ค่ะ
สองสาม ปี ปีแล้วเราก็ช่วยกันทุกวิถีทางทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการ ส่วนผู้ประกอบการภาคบริการ ส่วนความมั่นคงปลอดภัย ความสวยงามของบ้านเมือง ความสะอาดเรียบร้อยเราทำกันทุกอย่าง การตลาดเราขายทุกทุกตลาดเป้าหมายของเรา ก็ทำให้ปี
ค่ะ
หกหก ที่ผ่านมาเนี่ย เราทำได้ดีกว่าตัวเลขที่ททท.ประเมินไว้ครับ
อืมค่ะ อันนี้เป็นทั้งนักท่องเที่ยว
ททท. ประเมินเราว่า
ค่ะ
ครับ
เชิญท่านผู้ว่าค่ะค่ะ
อันนี้ในภาพใช่ไหมครับ ในภาพเป็นกิจกรรมหนึ่ง อันนี้เป็นกิจกรรมในสวนดอกไม้เมืองหนาวที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ได้ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจัดขึ้นนะครับ โดยใช้งบของอบจ.เขาเอง ก็อันนั้นครึ่งเดือน แต่ณวันนี้ผ่านไปเกือบเดือนละ ผ่านไปหนึ่งเดือนพอดี ได้ประมาณสี่ล้านคน
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะกระตุ้นการเดินทางการท่องเที่ยว
อืม
ให้คนเข้ามาเยือนเชียงใหม่
ค่ะ
หรือให้คนเชียงใหม่ออกมาเที่ยวกันเองนะครับ ภาพนี้คือสิ่งที่ผมได้ทำข้อมูลขึ้นมาว่าให้ทางเศรษฐศาสตร์ทำนะครับ
ค่ะ อืม
ว่า ปีใหม่เนี่ย สี่ห้า วันเนี่ย มีคนมาเที่ยวเชียงใหม่เท่าไหร่ เพราะว่า
อืม
ผมสัมผัสได้ตัวเองนะทุกๆสื่อทุกๆที่เป็นไวรัลในในสื่อต่างๆเนี่ยสัมผัสและนำเสนอก็คือเชียงใหม่แตกเชียงใหม่แตก มันแตกยังไง
ค่ะ อืม
เชียงใหม่มีรถเข้าวันละสามชั่วโมงละ สามพัน คันอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เชียงใหม่เที่ยวบินวันละสองร้อยเที่ยวในช่วงปีใหม่เชียงใหม่แตกแล้วไหวไหมเนี่ยซึ่งผมก็รับได้ทุกวัน
ค่ะ
เพราะว่าเชียงใหม่เป็นเมืองมหัศจรรย์
อืม
ที่มีการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเนี่ยเวลาลงสนามบินเชียงใหม่วันละ สามสี่หมื่นคนเนี่ย เรามีระบบที่จะกระจายตัวของผู้มาเยือนนักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ไปยัง ยี่สิบห้า อำเภอของเราได้ภายในเวลาไม่นาน
ค่ะ
โครงข่ายการคมนาคมของเราเนี่ยถือว่าสะดวก แล้วก็ มีระบบที่รถสาธารณะรถรับจ้างอะไรต่างๆหรือการเตรียมการต่างๆที่ผู้เดินทางสามารถติดต่อได้ก่อนมา เขาเตรียมการไว้ได้อย่างดี ก็ตรงนี้ทำให้เชียงใหม่เนี่ยไม่ไม่ได้แน่นกระจุกตัวอยู่แค่ตัวในเมืองนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จะกระจายไปทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอแล้วก็ต้องบอกว่าเต็มทุกดอยแน่นทุกดอยตรงนี้ก็สะท้อนกลับมาที่การ สำรวจแล้วก็ประเมินสิ่งที่เราได้รับในช่วงปีใหม่ททท.ว่าประเมินแล้วว่าเราน่าจะมีคนเข้าจังหวัดเชียงใหม่สักแสนกว่าคน
อ
แล้วก็มีรายืได้สัก
ม
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านไม่น่าจะเกินนี้ แต่สิ่งที่เราเราทำตลาดเราขายจุด
ค่ะ
จุดแข็งของเมือง เราเพิ่มความมั่นใจในจุดขายของเมืองซึ่งก็คือ ช่วงธันวาปีใหม่เนี่ย อากาศเย็น
อืมใช่
เรียกว่าเปิดแอร์ทั้งเมืองก็ได้ อากาศเย็นไม่พออากาศดีอีก
<chuckles> ค่ะ
ไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีควัน
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศทั้งเมืองก็ไม่ผิดนะครับแต่เป็นเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติก็ทำให้คนมั่นใจในเชียงใหม่แม้ว่าจะมีข่าวออกมาเป็นบางวันว่าเชียงใหม่ติดอันดับหนึ่งอะไรซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
ก็ไล่ชี้แจงแก้ข่าวไปแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในเชิงบวกต่อไปคนก็เข้ามาสัมผัสเราแล้วเขาก็เขาให้เห็นของจริงว่าอากาศของเราเนี่ยหนาวและอากาศดีนะครับ
ค่ะ
ที่เคยประเมินว่าจะมีคนมาเที่ยวเชียงใหม่สักแสนกว่าคนก็กลายเป็นเนี่ยททท.ในภาคเศรษฐศาสตร์ของเชียงใหม่ทำมาให้เนี่ยเขาเขียนมา สองแสนแปดหมื่น คนซึ่งผมยังยังว่าต่ำไปเลยนะแต่ก็โอเค สองแสนแปดหมื่น
อืม
คนเฉพาะนักท่องเที่ยวไม่รวมคนเชียงใหม่กลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ทำรายได้เข้าเชียงใหม่เนี่ย สี่พัน กว่าล้าน
อ๋อ
นะครับ สี่พันสี่ร้อย
ค่ะ
ล้านตรงนี้ต้องบอกว่าสูงกว่าประมาณการ ทะลุเป้าเลย
อืม
ทะลุเป้าที่ว่าประมาณการว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ผมยังให้คำนวณถึงยอดการใช้จ่ายที่หนึ่งคนเชียงใหม่กลับบ้านหรือการจัดกิจกรรมต่างๆภายในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ภาคบริการต่างๆก็คุยกันประเมินกับเศรษฐกรเศรษฐศาสตร์ต่างๆก็มีการใช้จ่ายในเชียงใหม่ของคนเชียงใหม่เองอีก
ค่ะ อืม
ห้าพันแปดร้อย กว่าล้าน รวมสองยอดเนี่ยเรามีเงินสะพัดในช่วง
อืม
เชียงปีใหม่ สี่ห้า วันเนี่ยถึงหมื่นล้านบาทนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไกลเกินความจริงแล้วมันก็เป็นไปได้ นะครับโรงแรมทุกโรงแรมเต็มหมดดอยทุกดอยเต็มหมด
เยี่ยมเลย
คนทำบุญแน่นทุกวัด
ค่ะ
นะครับห้างสรรพสินค้าต่างๆห้างค้าปลีกค้าส่ง เต็มหมดนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเราวัดในเรื่องของ ต้องเชียงใหม่เนี่ยต้องวัดห้างค้าส่ง เพราะห้างค้าส่งเนี่ย จะเป็นในเรื่องของการที่ร้านอาหารโรงแรมผู้ประกอบการเนี่ยเขามาซื้อไป ไป ไปใช้อีกทีหนึ่ง
อ๋อไปขายนอก ค่ะ
อ่า บิ๊กซีแมคโครเนี่ยต้องเรียกว่ายอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่ผมคุยกับเขานะ
อ๋อ
อ่ามันตัวนี้มันฟ้องนะครับนอกจากว่าห้าง
ค่ะ
ห้างค้าห้างห้างค้าปลีกห้างที่คนไปเดินเล่นเนี่ยจะแน่นทุกห้างเช่นกันแล้วเนี่ยเราก็ไปวัดที่ห้างค้าส่งซึ่งถ้าภาคบริการ
อืม
อ่าไม่ ไม่เต็มร้อยเนี่ยไม่ไม่มีลูกค้าเต็มร้อยเนี่ย แล้วก็แน่นตลอดสัปดาห์หรือทั้งเดือนเนี่ย การการมาจับจ่ายใช้สอยสั่งซื้อของในห้างค้าส่งเนี่ยมันจะไม่มีตัวเลขที่ฟ้องมาขนาดนี้นะครับอันนี้มันฟ้องเลยว่ายอดขายอันดับหนึ่งของประเทศที่ที่เขามามารายงานมามาเล่าให้ผมฟังนะครับก็ก็เป็นตัวที่ฟ้องว่าการท่องเที่ยวของเชียงใหม่เนี่ยเรากลับมาแล้วแล้วเรากลับมาได้ดีครับ
อืม ค่ะ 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 ทีนี้ท่านผู้ว่าคะ คือในช่วงของสิ้นปีมันมีอากาศเย็นที่เป็นตัวเสริมทำให้เสริมบรรยากาศการท่องเที่ยว แต่ทีนี้เนี่ยพอช่วงหน้าหนาวจะเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ ซึ่งเชียงใหม่ก็มีสงกรานต์ แต่ว่าระหว่างที่หนาวมาร้อนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแน่นอนนะคะว่าเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวมาจากที่ ข้ามแดนมานะคะ ตรงนี้ค่ะ โจทย์ตรงนี้เนี่ยดิฉันว่าค่อน ค่อนข้างท้าทายนะคะว่า ท่านผู้ว่ามีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เพื่อให้การท่องเที่ยวนี่มันสามารถได้ตลอดทั้งปีอะค่ะ
สิ่งที่เข้ามาเป็นปัญหาจนกลายเป็นจุดอ่อนของเราเนี่ย คือ ฝุ่น นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาต้องการมา
ค่ะ
อากาศที่สะอาด เวลาเข้ามาเจอฝุ่น เขาก็คงจะไม่มีความสุข แล้วก็การนำเสนอ
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้
ค่ะ
คนกลัว
อืม
คนกลัวก็จะมาเชียงใหม่น้อยลงซึ่ง
ค่ะ
จะบอกว่าเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาคนมาเชียงใหม่น้อยลงก็ก็ไม่ผิดไปจากความเป็นจริงนะนะครับแน่นนะสงกรานต์ปีที่แล้วคนก็แน่นเมืองแต่ว่าไม่
ค่ะ
ไม่สามารถเรียกได้ว่าทะลุเป้าเหมือนที่ผมเมื่อกี้ผมเล่าเรื่องปีใหม่อันนี้ทะลุเป้านะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ของของเมษาปีแล้วเนี่ย มันมันได้เป้าแหละแต่มันไม่ทะลุมันไม่ได้แบบมาถล่มทลาย นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเสียดายแล้วเราเราไม่อยากสูญเสียไปนะครับถามว่าทำอย่างไรปีนี้
อืม ค่ะ
ปกติเนี่ยการเผา ในพื้นที่เกษตรกรรมในต่างๆเนี่ย จะเกิดขึ้นตั้งแต่หมดฝนก็เผาเลย ถ้าจะบอกว่าเป็นวิถีชีวิต
อืม
เป็นสิ่งความคุ้นเคย เป็นความจำเป็นทางเศรษฐกิจเป็นข้อจำกัดเรื่องการลดต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เผาตั้งแต่หมดฝนละ
ค่ะ
พฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยเราก็เห็นละ มกราคมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเผาแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
เราได้รณรงค์ เราได้สร้างความเข้าใจเชิญชวน ก็ ให้งดการเผา ให้เปลี่ยนวิธีเผาเป็นวิธีอื่น ให้ให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นธันวาคมที่เมื่อกี้บอกว่าเศรษฐกิจดี อากาศดี
ค่ะ
ก็คือเราเราสามารถ ลดการเผาได้ มีเผาไหมมีครับ เราแต่เราควบคุมได้เยอะ เยอะจนกระทั่งยังยังไม่เสียหายไป
อืม
ตลาดตลาดของเรายังไม่เสียนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อข้ามปีใหม่มาแล้วเนี่ย เราออกมาตรการว่า ควบคุมการเผาทุกพื้นที่ ถ้ามีความจำเป็น ที่จะต้องเผาให้มาแจ้ง ให้มาแจ้งขออนุญาตเผาอ่านี่เป็นที่มติที่ประชุมคณะกรรมการของจังหวัดนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยทุกภาคส่วนเลย องค์กรเอกชน เอ็น จี โอ สภาลมหายใจต่างๆผมเชิญเข้ามาหมดเลย อาจารย์มหาวิทยาลัยผมเชิญเข้ามาร่วมกันทำงานหมดเลย
ค่ะ
ก็คือออกว่าตั้งแต่หนึ่งมกราเนี่ยห้ามเผา
อืม
ห้ามเผาแต่สามารถแจ้งได้ ถ้าคุณจำเป็นต้องเผา เพราะฉะนั้นเมื่อเปิดช่องให้แจ้งเนี่ย วัตถุประสงค์อย่างหนึ่งคืออยากรู้ ว่ามันจะมีคนเผาเท่าไหร่ แล้วเราเราดูแลได้ไหม
ค่ะ
ผมก็คิดต่อไปว่า เมื่อเรารับแจ้งการเผาเนี่ย วันนี้แสนกว่าไร่กับสองแสนไร่ ขอเผานะฮะ ถ้าเราอนุญาตตามนั้น ทั้งหมด แสนกว่าไร่สองแสนไร่ พื้นที่นี้ก็จะลุกเป็นไฟ แล้วก็จะ เกิดควันไฟ
ค่ะ
เกิดฝุ่น เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอน
ค่ะ
ตรงนี้ก็ทำให้ทั้งคนเชียงใหม่เองก็อยู่ไม่ได้
อืม
แล้วก็ทำให้คนที่ก็ไม่อยากมาเชียงใหม่ ฉันไม่อยากมาสูดฝุ่น
ค่ะ
ผมก็ใช้วิธีมาตรการเชิงรุกเพิ่มเข้าไป ด้วยการ เมื่อเรารู้ว่าพื้นที่ไหนขอเผา ยังไม่หมดนะ ยังมีแจ้งได้เรื่อยๆ บางคนก็ไม่แจ้งก็มี
อืม
ก็ได้ให้ทุกหน่วยงานนะครับ ให้ในอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ให้ทางตำรวจทุกสภ.ให้ทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอทั้งหมด กำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาล เดินเข้าหากลุ่มเป้าหมาย คือแปลงที่ขอเผาเนี่ย เดินเข้าไปคุยเขาเลย เข้าให้ถึงเขา หลังจากเข้าใจว่ามีกี่กี่แปลงที่เป็นเป้าหมายแล้วนะ
ค่ะ
ให้ทุกคนเดินให้ถึงเป้าหมาย
อืม
ว่ามันมีความจำเป็นอะไรที่ต้องเผา หรือไม่นะครับ เป็นที่สูงที่ดอยรถไถเข้าไม่ถึงไม่มีวิธีอื่น เราก็จะค่อยๆยอมรับว่ามันจำเป็น
อืม
แต่ ที่ไม่ใช่แบบนั้นน่ะ มันเป็นพื้นที่ ที่ราบอะ รถไถเข้าได้ รถขนวัชพืชเข้าไปขนได้เนี่ยทำไมถึงต้องเผา
ค่ะ อืม
ก็เข้าไปคุย ไปเจรจาด้วยความรัก
ค่ะ
ด้วยความห่วงใยไม่ได้ไปเอาผิดไม่ได้ไปเอาโทษ ก็คุยกันรู้เรื่องไม่เผาได้ไหมลุงนะ ไม่เผาได้ไหมพ่อเนี่ยคุยกับเขาให้ในอำเภอทุก
อืม ค่ะ
พาคนไปคุย ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะไม่เผาเยอะมาก นะครับเป็นแสนไร่ที่เปลี่ยนใจไม่เผา
อืม ค่ะ
บังคับเขาแบบนี้ หรือเปล่า เมื่อก่อนไม่ทำหรือเปล่ามาตรการเผาไม่ใช่เรื่องมาตรการไถไม่ใช่เรื่องใหม่ ผมให้ไปใช้วิธีไถกบแทนการเผาไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเรารณรงค์กันมาสิบปี
อืม ค่ะ
อ่าก็มีคนทำตามสัก
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมต่อบ้านเมืองอยู่แล้ว แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ทำเนี่ยมันทำให้เกิดการเผาแล้วก็ควันเนี่ยคละคลุ้งไปทั้ง
แล้วก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั่วเชียงใหม่ ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องเดินหน้าในเชิงรุกเข้าไปจัดการซึ่ง
ค่ะ
ในรอบ สิบห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ปฏิบัติการนี้ถือว่าได้ผลครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คิดว่า คือตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ปัญหาไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนว่าท่านผู้ว่าก็คงจะนำเสนอเรื่องของการท่องเที่ยวในมิติอื่น ๆ ได้เลย เพราะว่าไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้เนี่ยนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่เป็นโครงการน่ะค่ะนะคะ ที่จะนำเสนอเสน่ห์ของเชียงใหม่ ตอนนี้นำเสนออะไรบ้างเพิ่มเติมอะคะ
เมื่อเรารักษาสภาพ อากาศที่ดีไว้ได้เงี้ยอย่างเช่นนิดหนึ่ง สิบห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยเราลดยอดการเผาได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ
ค่ะ
หนึ่งมกราถึง สิบห้ามกราของปีหกหกเทียบกับ หนึ่งถึงสิบห้ามกราปีหกเจ็ดเนี่ยจาก
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
จุดปีนี้มีเผาไปแล้วมีจุดฮอตสปอตเนี่ย ยี่สิบแปด จุดก็ถือว่าลดได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สบายใจไหมคิดถึงเรื่องอื่นได้เลยไหม
อืม ค่ะ
ผมเรียนด้วยความเคารพว่าเราไม่เคยสบายใจเราไม่เคยปล่อยว่ามันจบแล้วปัญหานี้ปัญหานี้ควบคุมกันวันต่อวัน และจะต้องทำแบบนี้ไปอีกสี่เดือน
ค่ะ
จนกว่าจะถึงฤดูฝนครับ เราละเลยไม่ได้เราวางใจไม่ได้และเราประมาทไม่ได้เราจะทำให้ดีที่สุดเรื่องอากาศก่อนนะครับหลังจากอากาศที่เราคุมได้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะ ตั้งเป้าควบคู่กันไปในเรื่องของการ ทำเป้าเรื่องนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะครับ ผมยังเห็นตัวเลขยอดจองโรงแรมที่พักร้านอาหารของในเชียงใหม่เนี่ย ในเดือนมกราคมเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอยู่
อืม
เรา เห็นตัวเลขนี้แล้วเราเบาใจเลยไหม จองได้ก็ยกเลิกได้ครับ
<chuckles>
ถ้าอากาศมันไม่ดีเขามีสิทธิ์ที่จะยกเลิก
ค่ะ
นะครับเราจะทำให้มันอยู่ในสภาพที่อากาศ
อา ค่ะ
เย็นและดีที่สุดเย็นเนี่ยเราห้ามไม่ได้เขาอาจจะร้อนมาไหนก็ได้แต่เชียงใหม่ไม่ใช่เมืองที่ร้อนขนาดนั้นถึงไม่หนาวแต่เย็นสบายแล้วก็บรรยากาศเขียวขจีของทุ่งดอยเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ด้วยมือเราก็คือทำให้ไม่เกิดอากาศที่เป็นฝุ่นควันพิษตรงนี้ถ้าทำได้เนี่ยยอดจอง
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะยังคงอยู่ทั้งเดือนนะครับเชียงใหม่
ค่ะ
คนจองเข้ามาแล้วทำอะไรเรามีจุดขายที่ธรรมชาติ ดอยทุกดอยขายได้อยู่แล้วดอยอันดับหนึ่งของประเทศอินทนนท์ดอยอันดับสองของประเทศผ้าห่มปกดอยอันดับสามของประเทศดอยหลวงเชียงดาวอยู่ที่เชียงใหม่หมดครับนักท่องเที่ยวอยากไปและยังมีดอยอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงอีกเยอะกระจายอยู่ทั้ง
อืม ค่ะ
ยี่สิบห้าอำเภอ นอกจากนั้นความสะดวกในการจัด กิจกรรมต่างๆจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเชียงใหม่พร้อมในทุกด้านเป็นเมืองที่พร้อมไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างจากกรุงเทพเลย ห้องพักสามสี่หมื่นห้องในระดับสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเนี่ยมีให้เลือกทุกราคา
ค่ะ มีหมด
การเดินทางที่สะดวกเที่ยวบินวันละสองร้อยเที่ยวบินเนี่ยสะดวกมากและที่ขึ้นจออยู่นี่คือจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวเราเป็นเมืองที่มีจุดขายในเรื่องของความปลอดภัย
อืม ค่ะ
อันดับหนึ่ง ในอาเซียนอันดับที่สามสิบสองของโลกอันนี้เชียงใหม่ได้รับการสำรวจจากนิตยสารต่างประเทศที่เราไม่รู้ตัวและเราไม่ได้ไม่มีเวลาสร้างภาพนะครับแต่ว่าเขาเข้ามาดูมาสำรวจมาเดินดูเรามาสัมผัสการ
อืม
ทำงานการใช้ชีวิตของคนเชียงใหม่ ต้องเรียนว่าสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยนอกจากส่วนราชการจะเข้มแข็งแล้วเนี่ย ที่จะ ตั้งใจในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยแล้วเนี่ย ปัจจัยที่มีความหมายมากยิ่งกว่าความเข้มแข็งของข้าราชการเนี่ยก็คือ วัฒนธรรมความอ่อนน้อมอ่อนโยนความมีน้ำใจของคนเชียงใหม่ที่เราบอกว่าเราอยากไปเชียงใหม่จังเชียงใหม่เจ้าคนเชียงใหม่น่าฮักขนาดเนี่ยเขาพูดจาดีนะครับแล้วเขาก็ยิ้มให้นักท่องเที่ยวเนี่ยโดยธรรมชาติคือต้องเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือด
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ ใช่
เป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยว นะครับประวัติการทำร้ายนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนจากต่างถิ่นมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยมีน้อยมากจนถึงแทบไม่มีเลย
อืม
นานๆจะมีคดีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำร้ายนักท่องเที่ยวแต่เมื่อพิสูจน์ลงลึกไปเนี่ยเราสอบสวนสอบสวนลงลึกจะเป็นคนต่างถิ่นที่ย้ายมาอยู่ แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับซึ่งเราก็ดำเนินคดีไม่เคยเว้นนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ไม่มีมาเฟีย ที่จะมาเรียกเก็บค่าคุ้มครองอะไรโหดๆแบบเมืองท่องเที่ยวหลายๆเมืองทั่วโลกเนี่ยเชียงใหม่ไม่มีลักษณะนั้น อาจจะมีความพยายามที่จะก่อตัวเป็นมาเฟียเป็นผู้อยากจะเป็นผู้ใหญ่จะใช้คำว่ามีอิทธิพลหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่แต่ทางราชการเราไม่เคยปล่อยให้มาเฟียได้เติบโตที่เชียงใหม่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคนเชียงใหม่โดยโดยโดยธรรมชาติเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่เป็นนักเลงโตเขาเป็นคนที่
ค่ะ
ยิ้มต้อนรับผู้มาเยือนแต่ในขณะเดียวกันเราก็ป้องกันผู้กลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือผู้ที่ทำตัวเป็นมาเฟียคอยสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งคนเชียงใหม่เองและนักท่องเที่ยวเนี่ยเราดำเนินการอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็น เป็นปัจจัยใน แหม จะไม่พูดก็ไม่ได้ ก็คือเรื่องของ Soft Power นะคะ ที่นำเอาวัฒนธรรมซึ่งเป็น Soft Power เนี่ยมาใช้เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ ตรงนี้ท่าน ท่านผู้ว่ามอง อ่า วางอะไรไว้ที่นำ Soft Power เข้ามาอะค่ะ
ต้องเรียนว่าถ้ากลับไปหน้าแผ่นเมื่อสักครู่นะครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีทั้งในเรื่องของ food อาหาร ที่เป็นอาหารของกินคนเมืองมาเชียงใหม่ต้องกินไส้อั่วมีกินอะไรอีกไม่ได้ขายแต่ไส้อั่วไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม
อาหาร ค่ะ อา
ข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวโอ้โหลาบ
แคบหมู
ลาบคั่วลาบหมูคั่วลาบเนื้อตำจิ้นแห้งข้นใหม่ยังมีอีกเยอะแยะไปหมดนอกจากอาหารเหนือที่เป็นฟู้ดแล้วเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
เชียงใหม่เป็นเมืองอาหารนานาชาติ ด้วยความที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นพหุสังคม
ค่ะ
มีคนจากต่างถิ่น ไม่ว่าจะเป็นจากต่างจังหวัด หรือจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยตามการสำรวจของในเรื่องของสังคมศาสตร์เนี่ย
อืม
ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนต่างชาติด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราเป็นเมืองที่มีอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสาน อาหารใต้อาหารภาคกลาง
อืม
ซีฟู้ด อาหารทะเลสดๆเนี่ยยกมาอยู่ที่เชียงใหม่เต็มไปหมดเลย และนอกจากนั้นอาหารนานาชาติ
ค่ะ
อาหารยุโรป ตะวันตก อิตาเลียน อาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
อาหารมุสลิม ตุรกีอะไรต่างๆ มีครบทุกชาติ เชียงใหม่เนี่ยจึงได้ชื่อว่าเป็นเมือง
ร้านกาแฟก็เพียบเลยนะคะท่านผู้ว่า
food festival อ่าเป็นเมืองที่มีร้านกาแฟเยอะมาก
ร้านกาแฟก็แบบ โอ้โฮ เยอะแล้วสวยด้วย
เคยมีการสำรวจนะครับว่า
ค่ะ
เมืองที่มีร้านกาแฟเยอะที่สุดที่หนึ่งเนี่ยกรุงเทพอันนี้แน่นอนนะครับ
<chuckles>
เพราะว่า
ค่ะ
มีทุกตึกแถวของของเชียงใหม่เนี่ยในเมืองก็เยอะ แต่ที่มีเสน่ห์มากกว่านั้นคือความสวยของร้านกาแฟตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อืมใช่
ตามดอยตามเส้นทางต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้สวยกว่าเมืองอื่นแน่นอน
ค่ะ
เรามีร้านจำถ้าจำนวนเนี่ยมากเป็นอันดับสองแต่ว่าความสวยเนี่ยไม่เป็นรองใครครับ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของกาแฟซึ่ง
อืม
ถามว่าทำไมต้องกาแฟเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองที่ปลูกกาแฟ
ค่ะ
พื้นที่สูงก็คือกาแฟอาราบิก้าเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็กาแฟอาราบิก้าที่ปลูกเนี่ย
อืม
มันปลูกบนที่สูง ผมก็ไปได้ไปได้รับความรู้จากผู้ที่เขาชำนาญการเรื่องกาแฟเนี่ย
ค่ะ
เขาให้ความให้ให้ข้อมูลว่า ความหอมของกาแฟเนี่ย ปัจจัยหนึ่ง นอกจากสายพันธุ์แล้วนะ มันขึ้นอยู่กับความสูงของพื้นที่ที่ปลูกด้วย เพราะฉะนั้นกาแฟบนพื้นที่สูงเนี่ย
อืม
จะมีกลิ่นหอมที่ ต้องบอกว่ารุนแรงในทางที่ดี
<chuckles> ค่ะ
มากกว่ากาแฟในพื้นที่ที่ที่ปลูกในพื้นที่ต่ำกว่า รุนแรงในขณะที่ชวนให้หลงไหลชวนให้ติดตามชวนให้ดมเนี่ย
อืม
นะบางคนไม่ดื่มกาแฟนะ
ค่ะ
แต่อยากเข้าร้านกาแฟแล้วก็อยากซื้อกาแฟเชียงใหม่กลับไป แค่ได้ชงแล้วก็ได้กลิ่นเนี่ยมันก็คืออโรมาโดยธรรมชาติแล้วนะครับอันนี้คือเสน่ห์ของกาแฟเชียงใหม่
อา ใช่ๆ
ครับ
ค่ะ ก็อยู่ในพวกเป็น food นะคะ ที่เป็น Soft Power แล้วก็มีเป็น festival นะคะ ที่จะใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยว
อ่า festival ของเชียงใหม่เนี่ยมีทั้งปีนะครับเมื่อกี้เราให้ดูในเรื่องของ
ค่ะ
festival เรื่องดอกไม้
ค่ะ
ก็จะควบคู่ไปกับเทศกาลในฤดูหนาว งานอื่นๆของพื้นที่อื่นๆขององค์กรอื่นๆที่ช่วยกันจัดทั่วเมืองเชียงใหม่ เรามีทั้งงานที่เป็นสมัยใหม่ เป็นงานของดอกไม้เมืองหนาวควบคู่กันไปในละแวกใกล้กันใน ห่วงเวลาเดียวกันก็มีงานฤดูหนาว งานนางสาวเชียงใหม่ ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นงานฤดูหนาวที่ขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งของ
ค่ะ
ของของงานประจำปีของจังหวัดเราก็ยังคงรักษาไว้นะครับถามว่าทำไมต้องนางสาวเชียงใหม่ก็จุดขายของเชียงใหม่เนี่ย เราก็ไม่ลืมว่าเมื่อก่อนเราขายอะไรคนมาดูการประกวดนางสาวเชียงใหม่เราก็บอกว่านี่คือเวทีนางงามเวทีแรกของประเทศไทยจัดขึ้นก่อนการประกวดนางสาวไทยเราก็ยังรักษาไว้นะครับแล้วก็งานอื่นๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จะมีงานแฟร์ที่เป็นทันสมัย Coffee Week ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันไปเป็น festival ที่แบบ continue อ่ะผมใช้คำว่า continue
ต่อเนื่อง
นะครับ ในเมืองอื่นๆเนี่ย <coughs> มันอาจจะมี festival สัก ปีละครั้ง
ค่ะ
สองครั้ง ก็ถือว่า มีแล้วตื่นเต้นแล้ว นะครับในหลายๆเมืองแต่เชียงใหม่เนี่ย ให้เหตุผลในเรื่องของ <coughs> ความเป็นเมืองมหัศจรรย์ เมื่อกี้ผมบอกว่าเขามีเสน่ห์ในทุกดอย มีที่ไปในทุกอำเภอ
อืม
เช่นกันในความเป็นเมืองของเราเนี่ยเมืองที่นานาชาติเนี่ย เราก็มีการ จัด festival ในทุกๆสัปดาห์ และไม่ใช่สัปดาห์ละครั้งนะครับห้าสิบสองสัปดาห์นี้ไม่ใช่แค่มีห้าสิบสอง
อืม ค่ะ
festival แต่มันจะเป็นอ่าเป็นการจัดที่ รัฐบาลมาส่งเสริมแต่ไม่ใช่บอกว่าหน่วยงานราชการเป็นคนจัดทั้งหมด มีเอกชนมีบริษัทห้างร้านมีองค์กรมีมหาวิทยาลัยองค์กรระหว่างประเทศ
ค่ะ
การกีฬาอะไรต่างๆการประชุมนานาชาติต่างๆเนี่ย ระดับชาติที่จะรวมคนเยอะๆหลัก
อืม
ห้าพัน คนหมื่นคนมาจัดที่เชียงใหม่เยอะมากๆและต่อเนื่องนะครับผมได้พยายามหาโอกาสหาเวลาไปสัมผัสในทุกๆกิจกรรมทุกๆอีเวนต์เนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่ามันเป็นเมืองที่มีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็นี่นี่คือ ลักษณะอย่างหนึ่งของความเป็น Festival City ไปด้วยตัวเอง ในตัวเองเนี่ยของเชียงใหม่อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่หยุดแค่นั้นเรายังจะต้องพัฒนาให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
festival ที่แบบต่อเนื่องกันส่งต่อกันแต่ละแต่ละส่วนแต่ละห้วงเวลาเนี่ยเป็นทั้งเดือนได้ไหมในเรื่องของการตั้งใจที่จะจัดซึ่งซึ่งตรงนี้เราได้รับโจทย์จากรัฐบาลมาในเรื่องของการขยายความเป็นเชียงใหม่เมืองเทศกาล
อืม
ที่เป็นไปในในแนวทางเดียวกันกับที่ เมืองที่เขาจัดเทศกาล ที่ต้องเรียกว่าปังๆ สร้างรายได้ดีๆของต่างประเทศเนี่ยเขาทำเราก็ศึกษาครับเราไม่ปฏิเสธที่จะเรียนรู้นะครับเราได้นำเสนอรัฐบาลถึงความเป็นเมืองเทศกาลอย่างเอดินบะระของสกอตแลนด์
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ให้ทางรัฐบาลดูว่าเชียงใหม่เนี่ยเราเราศึกษาแล้วเราจะนำส่วนดีของเขามาปรับใช้ให้เหมาะกับเชียงใหม่
อืม ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้การสนับสนุนในในใน มุมมองและเป้าหมายของเชียงใหม่เมืองเทศกาลในมิตินี้ที่เราจะ
ค่ะ
ทำให้เราเป็นเมืองเทศกาลในระดับอินเตอร์ ที่รองรับ
ค่ะ
ผู้สนใจในกิจกรรมนั้นๆจากต่างประเทศด้วยเราจะไม่ขายเฉพาะคนไทยเองเท่านั้นนะครับเราจะทำให้นานาชาติมองเราและมามีส่วนร่วมมาใช้จ่ายใช้สอยมาจัดเทศกาลที่เชียงใหม่ของเราครับ
ค่ะ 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 อีกอันหนึ่งเห็น เห็นมี มีเรื่องของฟิล์มอะค่ะท่านผู้ว่า ฟิล์มอันนี้คือใช้อะไรเป็นตัวดึงดูดอะคะ?
ฟิล์มคือการถ่ายทำภาพยนตร์ เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีจุดขายเรื่องกายภาพผมเน้นเรื่องกายภาพนะครับกายภาพที่ดีก็คือ
ค่ะ อืม
ดอยสวยๆม่อนงามๆนะครับ
อืม
ที่เยอะไปหมดอันนี้เรื่องกายภาพแต่ที่มีควบคู่กับกายภาพก็คือทางกายภาพทางธรรมชาติก็คือโครงสร้างทางบ้านเมืองของเราเราเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมมาเป็นพันปีนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเอาความเป็นถ้าจะนับแค่เชียงใหม่ก่อกำเนิดขึ้นก็เจ็ดร้อยกว่าปีนะครับ
อืมใช่
ความมีอายุยืนยาวมาช้านานเนี่ย ทำให้เกิดทั้งศิลปะในเรื่องของการก่อสร้างอาคารบ้านเรือน วัดวาอาราม
ค่ะ
คูเมืองเก่าๆร่องรอยอารยธรรมต่างๆเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ให้ให้เดินค้นหาอีกเยอะโดยเฉพาะวัดที่เชียงใหม่เนี่ยสวยมากๆต้องเรียนว่าสวยมากๆนะครับมีฟิล์มบริษัทถ่ายทำหนังเนี่ยมาถ่ายที่เชียงใหม่เนี่ยเยอะมากทั้งในเรื่องของการที่ไปโฟกัสเอาจุดขายในวัดวาอารามต่างๆของเราเนี่ยเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งของฉากหนังหรือเขาก็จะมีที่ท่องเที่ยวมีน้ำตกมีดอยสวยๆไปถ่ายเนี่ยเยอะหรือจะเป็นสถานที่ในโลกปัจจุบันใหม่ๆที่ทันสมัยมองข้ามไม่ได้แม้แต่ร้านกาแฟสวยๆเนี่ยก็เยอะ
อ๋อ อ๋อ อืม
นะครับที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งของการของฟิล์ม
ค่ะ
production นะครับตรงนี้เชียงใหม่พร้อมที่จะรองรับตรงนี้เรื่องซึ่งก็มีการเจรจาการหาบริษัทผู้ที่ทำฟิล์มให้มาพิจารณาเลือกเชียงใหม่เป็นสถานที่ถ่ายทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องครับเราเราเราไม่ละเลยจุดนี้แล้วเราก็พยายามหาลูกค้าในจุดนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ ก็เรียกว่ามีการอำนวยความ คำ อำนวยความสะดวกให้กับกองถ่ายในการที่ติดต่อมาเพื่อถ่ายทำอะไรต่าง ๆ ด้วยตรงนี้
ใช่ครับเชียงเชียงใหม่ก็เราก็ใช้จุดขายของเราคือสมายเป็นเมืองที่คุยกับทุกคนด้วยรอยยิ้มอยากได้อะไรเราคุยกันขอให้บอกคนเชียงใหม่ก็จะจัดให้แล้วก็จะทำให้เขาประทับใจแล้วก็เลือกเมืองเชียงใหม่เป็นสถานที่ฟิล์มถ่ายทำเป็นสถานที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
food มาเลือกมากินมาพักผ่อนมาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสถานที่
ค่ะ
festival มาจัด
อืม
festival ที่ที่เชียงใหม่นะครับอันนี้มันไปไกลกว่าความเป็นอีเวนต์ละเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่เนี่ยต่อเนื่องทั้งห้าสิบสองสัปดาห์ครับแม้กระทั่งเราบอกว่าเดือนเมษาจะทำให้มีผลกระทบใดๆหรือเปล่าลองมาดูข้อเท็จจริงสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงสงกรานต์เนี่ยเชียงใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหต้องเรียนว่าถนนเนี่ยคลาคล่ำไปด้วย คนเป็นแสนๆคนเดินเล่นน้ำเดินชมเมืองในเมืองเชียงใหม่เนี่ยผมเห็นแล้วผมตกใจ ก็คือตกใจปน
<chuckles> ค่ะ
หลับคนไปกับความปลื้มใจ
<chuckles>
ที่คนออกมามีความสุขกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เชียงใหม่ครับ
ก็อีก ค่ะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็สงกรานต์นะคะ ก็เชื่อว่านะคะ ท่านผู้ว่าเนี่ยสามารถที่จะพาเชียงใหม่นะคะ ให้ไปถึงจุดที่ นำเศรษฐกิจมาสู่ประเทศนะคะ กับในสิ่งที่เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็รวมทั้งสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมที่ท่านผู้ว่าได้มีการบริหารจัดการเรื่องของปัญหาฝุ่นด้วยนะคะ ให้สามารถเที่ยวกันได้ตลอดทั้งปีนะคะ ก็อยากคุยกับท่านผู้ว่าอีก แต่ว่าเวลาไม่ทัน แล้ว ค่ะนะคะ โอกาสหน้านะคะ คงได้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันเรื่องของการท่องเที่ยวในเชียงใหม่กันต่อนะคะ วันนี้จสร้อยต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับเชียงใหม่มาได้ทุกวันครับสวัสดีครับ
ค่ะ นะคะ เชียงใหม่มาได้ทุกวันค่ะนะคะ กับนโยบายที่มีการบริหารจัดการเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ลดลง แล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ สำหรับท่านที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่ค่ะนะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะ รายการ Thailand I love you ก็ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ